สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับเวลา 8:30 นก็มาเห็นหน้าผมเนี่ยแหละครับที่จะพาเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมเรียกเป็นแซ่บเมืองย่านะครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกของเราเราก็จะทำผัดหมี่โคราชครับเรียกว่าจะมีวิธีการทำเทคนิคต่างๆนะครับการปรุงแบบไหนเดี๋ยวได้ดูรายละเอียดกันครับส่วนเมนูที่2ครับท่านผู้ชมครับสืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนเนี้ยเราเรียกว่าเราให้โหวตกันว่าอยากจะรู้วิธีการทำน้ำพริกอะไรบ้างอันดับ1เนี่ยเป็นน้ำพริกอ่องครับส่วนอันดับ2เนี่ยจะเป็นน้ำพริกหมูโคราชนี่แหละครับท่านผู้ชมครับถึงเวลาของน้ำพริกหมูโคราชแล้วครับเมนูที่2ครับซึ่งเตรียมวิธีการทำขั้นตอนอย่างละเอียดเลยครับไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันดูเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปพบกับ2เมนูเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเส้นกันก่อนครับว่าเรามีรายละเอียดกับเส้นยังไงบ้างติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาคุยถึงเรื่องเส้นกันครับเพราะเราจะพาท่านผู้ชมไปทำผัดหมี่โคราชกันครับเพราะฉะนั้นมารู้จักเส้นกันหน่อยที่เราเลือกซื้อก็คือวิ่งไปตลาดเลยครับแล้วเราก็ไปบอกว่าขอเส้นโคราชเส้นหมี่โคราชสำหรับผัดหมี่โคราชเนี่ยท่านผู้ชมครับก็จะเจอมา เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับบางเจ้าก็จะมีซอสอยู่ในนี้เสร็จเลยนะถุงเสร็จเลยแต่วันนี้เราจะมาทำซอสเราจะมาทำวิธีการปรุงซอสให้ท่านผู้ชมได้ดูกันข้อสำคัญของหมี่โคราชที่เราจะมาผัดเนี่ยนะครับที่เรียกว่าผัดหมี่โคราชเนี่ยเราไม่ต้องแช่น้ำครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าตัวเส้นเนี่ยเราจะเอาไปสุกในน้ำเดือดกับซอสแล้วให้ตัวซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเส้นใช้เวลาเดือดอยู่กับน้ำซอสในกระทะนะครับใส่ไปทั้งแบบแผ่นอย่างนี้เลยแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงไป เรียกว่า simmer หรือว่า ผัดเบาๆมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับจนเขานุ่มแล้วก็น้ำก็คลุกคลิกแห้งๆนิดหน่อยแล้วก็ปรุงรสอย่างอร่อยเลยครับแล้วใช้พริกขี้หนูที่ทำเตรียมเอาไว้แล้วเราเป็นพริกขี้หนูคั่วเองยิ่งอร่อยเลยแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะอธิบายวิธีการทำไอ้หมี่โคราชผัดหมี่โคราชแบบไหนถึงจะได้อร่อยที่สุดแต่ท่านผู้ชมครับเวลาไปซื้อ เลือกซื้อห่อที่เขาเรียกว่าผัดหมี่สำหรับโคราชนะครับ ทีนี้เส้นเล็กเนี่ยผมมีเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นเส้นเล็กเนี่ยผมเชื่อว่าแป้งเนี่ยน่าจะเป็นแบบแป้งข้าวเจ้าเหมือนกันนะครับอัตราส่วนผสมอาจจะมีแป้งสาลีแป้งอะไรแล้วแต่ยี่ห้อเลยครับว่าเขาจะผสมยังไงให้เป็นสูตรเฉพาะของเขานะครับแล้วก็บางเจ้าเนี่ยถึงเป็นบริษัทที่รับผลิตเส้นอย่างเดียวก็มี แล้วเอาไปบรรจุห่อเอา นะครับก็เคยเรียกเหมือนกันครับว่าเอาร้านนี้มาซิที่ผลิตเส้นอย่างเดียว บรรจุยี่ห้อให้เราเพราะร้านเขาทำเส้นอยู่แล้วอันนี้ก็มีครับเหมือนโรงงานน้ำปลา เราบอกว่าเราอยากจะทำน้ำปลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยบ่อน้ำปลาเนี่ยไม่มีใครทำกันง่ายๆเขาก็ต้องไปซื้อหน้าบ่อกันแบบนั้นเหมือนกันครับมาปิดฉลากเองนะครับนี่เหมือนกันครับเป็นเส้นเล็กที่มองไม่ค่อยแตกต่างจากเส้นโคราชเท่าไหร่เส้นหมี่โคราชเท่าไหร่นะครับเส้นเล็กเนี่ยเวลาใช้คือแช่น้ำ นะครับแช่น้ำ10 นาทีแล้วถ้าทำก๋วยเตี๋ยวน้ำก็เอาเส้นเล็กเนี่ยแช่น้ำเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวน้ำได้เลยส่วนจะเป็นผัดไทยมีทั้งสองแบบครับไม่ว่าเส้นจันทร์หรือเส้นเล็กเนี่ย เอาพูดถึงเส้นนี้ก่อนเส้นเล็กเนี่ยเวลาเราทำผัดไทยเราใช้เส้นนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าความหนึบความเหนียวความเรียกว่าความยืดหยุ่นของตัวเส้นเนี่ยจะน้อยกว่าเส้นจันทร์ นะครับเส้นจันทร์ที่เป็นเส้นเล็กแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอาเส้นเล็กมาให้ท่านผู้ชมได้ดูผมเอาเส้นใหญ่ที่ทำมาจากเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เนี่ยนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ซึ่งถ้าเป็นเส้นเล็กก็เล็กลงมาหน่อยอันนี้เหมือนกันครับว่าเราจะต้องแช่น้ำเอาไว้10 นาทีแล้วลวกนะครับแล้วมาผัด ลวกเวลาเราทำผัดไทยจากเส้นพวกนี้เวลาเราลวกน้ำเนี่ยลวกแป๊บเดียว นะครับลวกแป๊บเดียวเพราะว่าเส้นเนี่ยเราจะไปเค้ารวมกับซอสอยู่แล้วแต่ไม่ต้องใส่น้ำเหมือนกับเส้นผัดหมี่โคราชจำดีๆนะครับผัดหมี่โคราชแบบนี้ไม่ต้องแช่น้ำ ถ้าจะทำก๋วยเตี๋ยวน้ำ หรือผัดไทยที่ใช้เส้นแบบนี้ต้องแช่น้ำเย็น10 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับแต่เวลาเราบอกว่าเส้นเวลาเก็บยังไงซื้อมาแล้วเป็นแบบไหนไม่ให้ขึ้นราใส่ตู้เย็นไว้ก่อนผมว่านะเปิดซองเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นเอาไว้ นะมันก็จะไม่ขึ้นราบางครั้งก็จะมีราขึ้นเพราะความชื้นที่อยู่นอกตู้เย็นนะครับแต่ถ้าฉีกเก็บแล้วก็ยังอยู่ข้างนอกได้พอสมควรแต่อยากจะให้นานเนี่ยฉีกซองเสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ซะหน่อยนะครับหรือว่าเราแช่น้ำแล้วเราบอกว่าเรายังไม่ใช้เนี่ยเราเก็บแช่ตู้เย็นไว้ก็จะอยู่ได้นาน แต่ถ้าอยู่ในห่อนี้ก็นานมากเลยไม่ต้อง ฉีกห่อออกมานะครับอยู่ในห่อของเขา แต่ว่าดูสีก็รู้ครับมันต่างกันมากมันเข้มกว่ากันมากเห็นไหมฮะเส้นจันทร์เนี่ยแต่ก็จะเหนียวหนึบคุณสมบัติก็หนึบมากๆนะครับเป็นเส้นที่หนึบเวลาผัดแล้วยืดหยุ่นดีนะครับก็เลือกใช้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูเส้นโคราชกันถ้าท่านผู้ชมแบบว่าเปิดแล้วใช้ไม่หมดห้ามแช่น้ำนะครับไม่ต้องแช่น้ำอยู่แล้วเพราะว่าเราผัดแบบใช้เส้นแข็งๆลงผัดลงในกระทะเลยเนี่ยที่เหลือก็เก็บใส่ถุงปกตินะครับเข้าตู้เย็นหรือจะเอาไว้ข้างนอกตามแต่อย่าให้โดนลมเหมือนกันนะครับส่วนเส้นเล็กเส้นจันทร์ถ้าแช่น้ำไว้แล้ว10 นาทีอย่างที่บอกเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับเส้นก็จะนุ่มเวลาใช้ไม่หมดรินน้ำออกครับแล้วก็เก็บในถุงพลาสติกแช่เย็นเอาไว้อย่าให้โดนลมนะครับเพราะว่าจะทำให้เส้นกระด้างกลับมาอีก เราก็แช่แล้วก็ สะเด็ดน้ำแล้วก็มัดไว้ เส้นเมื่อเราไม่ได้โดนความร้อนเส้นก็จะไม่ติดกัน นะครับเส้นก็จะไม่ติดกันพรุ่งนี้มาถึงเราเอามาใช้เส้นก็ยังนุ่ม ใช้ได้เหมือนเดิมเอามาลวกน้ำนะครับทำก๋วยเตี๋ยวน้ำทำก๋วยเตี๋ยวผัดก็ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนถ้าสมมุติว่าตัวเส้นเองเนี่ยถ้าลวกแล้วแล้วจับรวมกันเป็นผึกเป็นผลึกอย่างนี้มันก็จะเป็นเหนียวมากๆเลยนะครับเป็นก้อนๆเลยก็แยกกันยากมากเหมือนกันนอกจากที่เราจะบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดอย่างนั้นใส่ไข่ลงไปเนี่ยมันก็จะแยกแยกแยกหน่อยเพราะไข่จะช่วยให้เขาไม่ติดกันทั้งสองอย่างนะครับคือเส้นเล็กกับเส้นจันทร์ เวลาแช่แล้วใช้ไม่หมดเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแช่ตู้เย็นไว้ก็อยู่ได้3วันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผัดหมี่โคราชจะง่ายหรือยากขนาดไหนติดตามครับสักครู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาในครัวแล้วนะครับแล้วเราก็เตรียมเครื่องสำหรับผัดหมี่โคราชไว้นี่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเตรียมก่อนว่าเราจะต้องหั่นหมูก่อนครับนี่ หมู3ชั้นหั่น บางๆหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เผื่อเวลาเราเคี่ยวลงไปแล้วเนี่ยเขาจะได้นุ่มง่ายครับเลือก3ชั้นที่อ่อนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับหนังบางหน่อย เวลาเราเคี่ยวก็จะได้ นุ่มนะครับ เอาละ เราได้หมูพักไว้แล้วเตรียมครกเพื่อที่จะตำหอมกับกระเทียมครับ แล้วก็ สำหรับผมแล้วกระเทียมน่าจะน้อยหน่อยนะครับ กระเทียมน่าจะน้อยหน่อย แกะบ้างไม่แกะบ้างแบบนี้ก็จะทำให้หอมดีนะครับส่วนหอมแดงก็เยอะหน่อยผมจะใส่หอมแดงแต่ก่อนใส่หอมแดงก็ซอยซะก่อนครับกระเทียมกลีบเล็กเนี่ยไม่ต้องซอยแต่หอมแดงเนี่ยซอยซะหน่อยครับ เอาละ ได้แล้วผมขอตำกระเทียมขึ้นมาก่อนครับ เสร็จแล้วหอมแดงครับ ใส่หอมแดงเยอะหน่อยก็จะทำให้หอมแล้วก็หวานนะครับ ตำหอมกับกระเทียมเนี่ยตำให้ทุกอย่างทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างทั้งสองอย่างเนี่ยเข้ากัน แล้วก็ หอมให้แตกหน่อย กระเทียมด้วยเหมือนกันครับเพราะกระเทียมเนี่ยผมก็ ตำก่อนที่จะใส่หอมอยู่แล้วเมื่อกี้ครับไม่ต้องให้ละเอียดจนแบบหาก็หอมไม่เจอนะครับ โอเคเท่านี้พอเราก็มาดูที่กระทะ กระทะผม ใส่น้ำมันเลยครับ ทีนี้น้ำมันเนี่ยเนื่องจากเราเป็นหมูสามชั้นท่านผู้ชมครับเวลาเราผัดเนี่ยหมูอาจจะมีน้ำมันออกมาได้ก็ลดน้ำมันไม่ต้องให้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับไม่ต้องให้รอน้ำมันร้อนมากผมใส่หอมกระเทียมลงไปที่ตำเอาไว้เนี่ยครับ เอาละครับทีนี้ผัดให้หอมก่อนครับ เอาละครับเราผัดกระเทียมหอมจนน่วมแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วผมก็จะมีนี่ครับพริกป่นที่คั่วเองตำเองเนี่ยหอมมากๆโอ้โห โอเค ผมอยากจะผัดพริกให้หอมตรงนี้อีกหน่อยนะครับกับหอมกระเทียมนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะใส่ หมูละครับที่เราหั่นเอาไว้ เราก็ผัดหมูไปเรื่อยๆกับเขาใช้ไฟอ่อนหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนใส่หมูลงไปเนี่ยพวกเครื่องที่เราผัดเนี่ย มันจะมีพริกซึ่งโดนน้ำมันนะเดี๋ยวน้ำหมูยังไม่ออกไฟแรงเกินไปแล้วเดี๋ยวพริกจะขมครับ เพราะมันโดนผัดด้วยน้ำมันร้อนทีนี้เราลดไฟนิดนึง จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ พอเครื่องเขากับหมูเรียบร้อยก็เปิดไฟอีกรอบหนึ่งครับมั่นใจว่าน้ำมันไม่ได้ผัดให้พริกไหม้นะครับเอาละหมูเราเริ่มสุกแล้วก็พริกหอมกับกระเทียมหอมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปรุงรสหน่อยครับน้ำตาลเนี่ยก็จะทำให้ หมู ของเรา เคลือบเหมือนคาราเมลครับตอนที่เรากำลังผัดแบบนี้แหละ ผัดให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าก็จะใส่ลงไปเพื่อที่ทำให้หมูเราเนี่ยสุกแล้วก็นุ่มด้วยครับทีนี้ผมใส่น้ำเยอะนิดนึงครับเพราะต้องเคี่ยวหน่อย ก่อนที่เราจะใส่เส้น จากนี้ต่อไปเนี่ยผมยังไม่ใส่เส้นนะครับผมอยากจะเคี่ยวหมูให้สุก แล้วก็หนังเขานุ่มนิดนึงครับเดี๋ยวเดือดแล้วก็เคี่ยวสักแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะใส่เส้นครับ มั่นใจหมูเราสุกแล้วนะครับแล้วหนังหมูเริ่มใสๆหน่อยแล้วแล้วก็ น้ำซอสเดือดแล้วผมก็จะปรุงรสเพิ่มโดยการที่ใส่น้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามผมมันใสๆหน่อยเพิ่งคั้นนะครับก็ใส่เยอะได้ ซีอิ๊วดำครับท่านผู้ชมครับใส่ลงไปหน่อย เอาละครับ เสร็จแล้วก็น้ำปลาครับ โอเค ทีนี้เราก็ จะใส่เส้นนะครับก็คือนี่เลยครับใส่ทั้งแบบที่ เป็นเส้นแข็งๆแบบนี้เลยเพราะว่าเราต้องใช้ความชื้นจากน้ำทำให้เส้นเนี่ย นุ่มด้วยครับ ก็ตอนนี้ก็ กึ่งต้มกึ่งผัดครับให้เส้นเขานุ่มก่อน ทีนี้ตัวเส้นเนี่ย เวลาผัดกับซอสที่เราปรุงรสเอาไว้แล้วเนี่ย เขาก็จะค่อยๆซึมลงไปในเส้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆงวดลงแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ต้นหอม กับถั่วงอกครับต้องการให้เขา ซอสกับเส้นซึมด้วยกันเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่าอยากจะให้เขาค่อยๆซึมตัวเส้นแต่ใช้ไฟแรงมากน้ำอาจจะไม่พอครับเพราะความชื้นจะระเหยไปหมดจนเส้นอาจจะยังไม่นุ่มพอครับ ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับพอเส้นมันนุ่มเรียบร้อยเนี่ยเราค่อยเร่งไฟแล้วก็ใส่ต้นหอมกับ ถั่วงอกกันครับเอาเรามาดูต้นหอม ต้นหอมก็หั่นท่อนนะครับ พยายามกลับเส้นตรงที่เขาไม่โดนตัวซอสให้เขาโดนซอสนะครับเพื่อให้เส้นทุกเส้นเนี่ย ไม่แข็งกระด้างแล้วเริ่มที่จะนุ่มแล้วครับ เส้นเริ่มนุ่มแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าเวลาเราผัดแล้วเนี่ยคิดว่าน้ำไม่พอก็เติมน้ำได้นะครับส่วนสีที่ขึ้นจากซีอิ๊ว ดำเนี่ยท่านผู้ชมชอบขนาดไหนก็ใส่ตามชอบเลยครับ นี่ของเราเริ่มได้แล้วครับทีนี้ผมก็มีถั่วงอกครับที่จะต้องใส่แล้วเก็บบางส่วนไว้นี่ถั่วงอก ต้นหอมครับ เอาละครับถั่วงอกก็ไม่ต้องสุกมากเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวก็ไปสุกกับเส้นเพราะเส้นเราร้อนอยู่แล้ว โอเคได้เลยครับตักใส่จานเลยครับ เยิ้มๆนุ่มๆแบบนี้น่าจะอร่อย ผมก็จะมีนี่แล้วก็นี่ครับแล้วก็มะนาวหน่อยครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับผัดหมี่โคราชครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เราต้องชิมก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ มีรสชาติที่เผ็ดนำท่านผู้ชมครับเพราะว่าพริกเราเนี่ยคั่วเองตำเองแต่ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าสีอาจจะเข้มน้อยไปหน่อยอย่างเงี้ยนะครับมี2วิธี วิธีแรกคือเพิ่มซีอิ๊ววิธีที่2คือ พริก ให้เพิ่มพริกเป็นพริกใหญ่นะครับผสมพริกขี้หนูเนี่ยเป็นแห้งเหมือนกันแล้วเอามาคั่วแล้วก็มาตำพริกก็จะได้ลดความเผ็ดลงนะครับเราจะได้เนื้อพริกเพิ่มมากขึ้นและทำให้สีของเขาสวยมากขึ้นถ้าต้องการนะครับส่วนหมูเนี่ยทีมตากล้องเขาบอกเป็นคนโคราชเขาบอกว่า เป็นปลาย่างลมควันใส่แทนหมูนี่ก็อร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นที่หอมเพราะปลาพวกนี้ลมควันมาแล้วเนี่ยก็จะเข้าผัดรวมกับของที่เราปรุงก็จะทำให้เขาหอมมากยิ่งขึ้นเอาละครับเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับหรือว่าผักนะถ้าไม่ชอบถั่วงอก ก็กลายเป็นคะน้าได้แต่ก็ไม่ได้ใส่กุ้ยช่ายนะครับใส่เป็นต้นหอมนี่คือเอกลักษณ์ครับแล้วก็ไม่มีไข่เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผัดหมี่โคราชนะครับแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งสูตรครับที่มาจากโคราชเหมือนกันครับเป็นน้ำพริกหมูโคราชครับท่านผู้ชมครับอีกเมนูนึงครับพักสักครู่ครับ